สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก ธีระชัยฟาดประยุทธ์ อย่าเป็นอีแอบหลบข้างหลังแรมโบ้อีสาน อีโต้อีสาน ฟาดบิ๊กตู่ รู้ตัวชะตาขาด หมดเวลาครองอำนาจ เร่งสั่งหางแถว โจมตีทักษิณ ท้าเปิดหน้าพูดเอง เลิกทำตัวเป็นอีแอบอยู่ข้างหลัง นายธีระชัยแสนแก้ว สมาชิกพรรคเพื่อไทย อดีตสส.อุดรธานี และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรืออีโต้อีสาน กล่าวถึงกรณีที่นายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี พยายามโจมตีอดีตนายกทักษิณชินวัตรบ่อยครั้ง ว่านายเสกสกลออกมาพูด โดยมีตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นตำแหน่งระดับรองรองจากรัฐมนตรี หรืออาจมากกว่าโฆษกรัฐบาลนิดหน่อย แม้การพูดของนายเสกสกลแต่ละครั้ง อาจใช้ถ้อยคำหยาบคาย กักขระแค่ไหน ก็ไม่มีใครในรัฐบาลห้ามปราม โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งอาจชื่นชอบแนวนี้เป็นพิเศษหรือไม่ วันนี้การที่นายเสกสกลออกมาพูดไม่ต่างกับพลเอกประยุทธ์พูดเอง แต่ไม่ได้ช่วยให้ภาพลักษณ์ของรัฐบาลดีขึ้นเลย เพราะท่าทีของนายเสกสกลที่แสดงออกมาสะท้อนท่าทีของเจ้านาย ซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์ที่ถูกตำหนิในเรื่องการพูดและการแสดงออกบ่อยครั้ง ดังนั้นวันนี้จึงอยากบอกพลเอกประยุทธ์ว่าถ้าอดรนทนไม่ไหว หมั่นเคี้ยวคันปากอยากพูด ก็อย่าเป็นอีแอบข้างหลัง แล้วใช้ให้พวกปลายแถวมาพูดเลย การเมืองมันต้องมีความกล้าให้รู้จักรวบรวมความกล้าของชายชาติทหารสักนิด แล้วออกมาพูดด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่าใครของจริง ใครของปลอม อีโต้อีสานกล่าว นายธีระชัยกล่าวว่านายเสกสกลออกมาพูด เพราะถูกมนต์ดำจากฝ่ายพลเอกประยุทธ์ครอบงำ เช่นเดียวกับคนที่อยู่รอบตัวของพลเอกประยุทธ์ได้รับมนต์ดำนี้เหมือนกันหมด ทำให้กล้าออกมาพูด แต่คนที่ได้ประโยชน์จากมนต์ดำนี้ไม่ใช่ประชาชน แต่เป็นพวกนายทุนและขุนศึกรอบกายพลเอกประยุทธ์เท่านั้น แต่คนที่ได้รับผลกระทบคือประชาชนไม่มีโอกาสเห็นแสงสว่างทางรอด กลับมีแต่ความมืดมิดเหมือนกับที่รัฐบาลแจกเงินเพื่อพยุงชีวิตไปวันๆ แต่ประชาชนไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ พืชผลทางการเกษตรตกต่ำก็ไม่แก้ไข รัฐมนตรีปล่อยเกียร์ว่าง ไม่ทำงานรับใช้ประชาชน เพราะกลัวประชาชนจะแข็งแรง แล้วโงหัวขึ้นมาต่อสู้กับเผด็จการ ที่เคยกล่าวหาสภาผู้แทนราษฎร เป็นเผด็จการรัฐสภา เพื่อป้ายสีอดีตนายกทักษิณเพื่อยึดอำนาจ แต่วันนี้ผ่านมา 8 ปี รัฐบาลชุดนี้เลียนแบบอดีตนายกทักษิณทุกนโยบาย แต่กลับบริหารแบบไม่มีสมอง ไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน จนประเทศชาติมองไม่เห็นอนาคต นายธีระชัยกล่าวว่าวันนี้ฝ่ายรัฐบาลประยุทธ์พยายามออกมาโจมตีอดีตนายกทักษิณตลอดเวลาซึ่งเป็นเพราะรับรู้แล้วถึงวาระสุดท้ายในอำนาจอีกทั้งยังรู้ตัวว่าหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาชนจะเทคะแนนเลือกพรรคเพื่อไทยและฝ่ายประชาธิปไตยไม่เลือกพรรคการเมืองกากเดนเผด็จการที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อเลียนายเผด็จการกระจอกทั้งหลายจึงวิตกหนักจึงให้ลูกหาบหางแถวออกมาแว้งกัดคนอื่นไปทั่ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ